คนแก่เป็นไงบ้างไม่แก่
เหนื่อยคนคนไทยก็เหนื่อย
หัวฟูหมดเลย
ตอนเต้นไงเอาแรงมาจากเต้นมันมัน
เต้นมัน
สะสมแรงเลยแต่สนุกมากเลยอ่ะ
ระบายไงระบายไปใช้
สาวเป็นดาว
ขอลดอายุอีกสักสิบปี
บอกว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ประทับใจเขา
ไม่ทีเดียว
ไบร์ทนี่เหนื่อยมากเลยไบร์ท
แล้วไงอ่ะ
พี่จะทำอะไรพี่กรทำอะไรอ่ะ
เอาอาจารย์อาจารย์วิ่งคูณร้อยมาเหรอ
ดีนะผมไม่ว่าง เฉยๆยังได้ยังได้อีกสักสิบเพลง
อืม
โอ้หรือเปล่า นอกรอบแล้วเนี่ยนอกรอบแล้ว
อยากได้ต้องทวง อยากได้ต้องทวง พอดนตรีสดมันจะมัน มันถึงว่า
ไม่ขึ้นมาอีก
เอาอีกมันก็ไม่มีเพลงไหนหนุกกว่านี้แล้ว ฮะ
มันมาก
ครับ
มันจนหกล้มเลย มันมันจนล้มเลย
เวทีมันแค่นี้เอง
เออ มันสะดุด
เข้าไปเหยียบขามัน
สะดุดอะไรอ่ะ
เหยียบขาไม่
อ๋อ
กูลงกระโสดกับอีกโสดกระโสด
สะดุดกระปอย
เสียงไม่มีแล้วเพลงอะไรนะ
กรี๊ดมากจัดเพลงแรกๆอ่ะ
เออพอถึงมาแล้ว
ขอบอกว่าตอนซ้อมนี่ไบร์ทร้อง
จริงใช่ใช่ใช่
เสียงทะลุเข้าห้างใช่ป่ะพี่ไก่อ่ะ
ไม่อัดไปไหมอ่ะ
น้อยน้อยอัดน้อยอัด ตอนกลางวันไงตอนซ้อมอ่ะ เสียงดีมาก
ร้องอย่างเดียวเลยไม่เคย
พี่ไก่บอกว่าเสียงทะลุห้างเลยอะ
เกิดวันเดือนปีเดียวกันได้เลย เกิดวันเดือน
ใครเหรอคนนี้เหรอ
คนนี้เหรอ จริงเหรอ คนนี้ปะไม่ใช่ไม่ใช่คนไหนคนโน้น
ฝากด้วยหน่อยดิ
หนึ่งมีนาสามเจ็ดเลยเหรอ
ไม่คนนี้
เฮ้ย
นครเหมือนกันด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่
วันเดียวเดือนเดียววันเดียวกัน
เกิดวันอังคารเหมือนกันเหรอ
วันเดียวกันไหมอ่ะ
โรงพยาบาลอะไรอ่ะ
อยู่เตียงข้างๆไว้เลย
ไม่เกิดไหนวะ มหาราชเหรอโอเคโอเค
ไปก็เกิดมหาราชเหรอ
ไปก็แบบมาลาดเตียงเดียวข้างๆกันเลยตอนน้องร้องเพลง
เราประสาน
มามา
จะไม่ผิดมามาบอกมาลาดนะ
มหาราชนคร
ก็รุ่นเดียวกับไบค์กันหมดเลยเหรออันนี้รุ่นเดียวกันนี่นี่รุ่นเดียวกัน
พี่ปอพี่ปอติดนะ
ตรงนี้ไม่อยากให้ลูกคู่
มันติด
มันมาได้ถึงนี่เลยเหรอ
เออ
ถึงถึง
ติดพี่ปอ
ติดติดคุณปอทุกลูกเลย
เอาสิเอาสิ
ถ่ายไม่ทันน่ะ
ติดติด
อยู่นี่ก็ไล่อยู่
ยืนได้ยืนได้
ตรงนั้นได้ยืนได้
ยืนได้
แต่ต้องแต่ต้องลดไม่ได้
คนสเปรย์
ให้ดำๆนะ
เปิดที่เขาปีกันทั้งชีวิต
เออเห็นแล้วเรตติ้งดีอะค่ะ
มันเอาไปฉายออกเลย
เขาทำดีเขาทำดีเขาทำ
ไปพรุ่งนี้มีงานไหมพี่เอหยุดพี่เอ
ไม่มี
อยากทำงาน
มีงานมีงานมีงานบ้าน
งานบ้านใช่ไหมงานบ้านมา
ไปเลี้ยงปลาช่วยทำช่วยทำ
น้ำพอสไงเปลี่ยนน้ำพอสยัง
ได้เลยครับ
ตายไปยัง
เฮ้ย ดีด้าเลย
โอ้โห นี่เหงื่อชุ่มชุ่มหลังเลยเนี่ย
ทำไมเวลาพอมองมาแฟลชดับตลอด พอจะกดแฟลชไม่มา
ได้ยินนะได้ยินนะ
แชร์แชร์แชร์
ครับ
เดี๋ยววันนี้อย่าลืมซื้อห้าเจ็ดห้านะ วันนี้อะไร
บอกเลขเร็ว
ยังมันจะใกล้
เนาะ
ๆ
อ้าวเฮ้ยเรียงเลยพี่ไม้
เลขสาม
มาวันไหนนะ
สิบหก
ค่อยมาถามสิบห้า
โอ้โหไม่มีงาน
ไม่รู้ดิ ค่าเครื่องบิน
ฝันใกล้
ไปไปก็บอกแล้วกันนะ
คือใครถามไปนะไปก็จะหาเลขแถวนี้แหละบอก ถ้าถามตอนนี้ก็
ห้าเจ็ดห้าใบสามสองสามครึ่ง
มีสามสองแน่นอน เพราะวันที่ไว้บอกไว้ก็เห็น
ๆสามหนึ่งเจ็ดอะไรเนี่ยเหรอ
เออ มีเลขเจ็ด
สามสองสามสองขายบ้าน
ไปบ้านขายบ้านนะไม่ต้องขายรถ
พี่เอ ฟ้องสลายยัง เอ๊ะเอ๊ะขายบ้าน
เดี๋ยวดิยังยัง
บอกใกล้ๆไปบอกใกล้ๆเอาอีกตัวนึงเนี่ยเอาสามตัว
เดี๋ยวไปทวิตบอกนะวันที่สิบหก
สามตัวเอาสามตัวสองตัวมันได้
ไม่ทันไม่ใช่
เอาสองตัวก่อนนะพี่เอาสองตัวเอาสองตัว
นี่ใบปิดเทอมยัง ปิดเทอมยัง ปิดเทอมยังอ่ะ ปิดหมดแล้ว
เฮ้ยยัง
ยังไม่ได้สอบใช่ไหม
สิบหก เออ แต่มันไม่ใช่ข้อเขียน
พอดีสอบเช้า
มันปฏิบัติ
บอกหวยเลย
แล้วลงซัมเมอร์ไหม
ลงนี่
ตรงปลายรถอะไม่ได้มันจะติด
ยัง
ตัวนึงไม่ตอบ
โอ้โอ้โห คิดไม่ทันเลย
เอาว่าเอาดิ เอาเร็วเข้ามาหมดเลยก็ได้ แหมเฮ้ยมามามาค่อยๆตึ๊บมาค่อยๆมา
โอ้โห
ไม่ว่ากัน แม่กลับแล้วนะ ขอบคุณมากครับผมทุกคนเลยอุตส่าห์รอ ความน่ารักเพิ่มขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ย
น้ำตาไหลเลยอ่ะ บวงไปนั้นนี่มีค่ามากเลยนะเนี่ยแสนแสน ไปไม่ถึงค่าเลยนะ ไปบอกพอแล้ว
ไปแบบพอแล้ว
บายบาย ตั้ม
เออจะให้อะไรให้ทีเดียวนะครับ
หมดแล้วหมดตัวแล้ว
ไว้วันหลัง
แล้วนะ
ฮะ
ครับ
อ้อนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
หมดหรือยังอะทิ้งไหม
ไม่ใช่
อะไร
อยู่ตรงไหน
ฉันถ่ายคลิป
มาให้
ทำไมอ่ะ
ตอนเดียวตอนนี้เหรอ
เออถ่ายคลิป ถ่ายคลิปอยู่ หน้าฉันมันฉันไม่อยากออกสื่อ
แกดู
ทำไมอ่ะ
มันเติมแอปมันไม่รู้เหรอ
ไม่เอา